สวัสดีตอนเช้า BCR Travel EP SUPBoard Scanthonburi ภาคหนึ่ง นี่ครับ กำลัง warm up กันอยู่ อ่ะ ดูสิ เสื้อเขียว
โอ้โห แค่ warm up ก็โซนห้าแล้วครับหัวใจ เหนื่อยมาก โอ้ เฮ้ย หมดแรง
พอแล้วครับ
ใครทำนะจอยสองเดิม เอาแน่ต้นน้ำดำปีนะ ดำเลยอะ ดูบอกว่าโอ้โหไม่ไหวว่ะ โดยเฉพาะไอ้ตรงข้างในคลองชักพระแถวนั้น
ปลาตายเลยอ่ะ
เฮ้ยวิ่งไงวะเนี่ย
เชิญครับ
โอ้ยน้ำใส ไหลเย็น
เห็นปลาตาย อ้าว เดี๋ยววันนี้ เราจะไปสแกนธนบุรี ทางน้ำ
โอ้โห
หลังจากที่
วันนี้ BCR Travel เวอร์ชันพิเศษเอ้ย
สแกนธนบุรีทางน้ำดูดิ
เออ เฮ้ย
มาทางไหนครับนี่ เราขึ้นเรือ
เอาแบกเรือ เดี๋ยวเรือลอย ไปอ่ะ โอ้ อ่ะ มา
ระวังพี่ อืม เดี๋ยวได้ไหมเนี่ย เออผมว่าสำคัญเนี่ยตอนลงตรงขึ้นเนี่ย
ได้ จะตกก็ตอนนี้แหละ ตอนนี้ไม่ตก
แล้วเหรอ โอ้น้ำ ไม่เลยผมทำดูง่ายกว่าพี่เยอะ
เฮ้ยโอ้ ลงแบบโลเลย
อ้าวของครับ
โห
ปลา มาแล้วครับ กำลังตะลุยผ่านขยะกองใหญ่ แล้วก็ข้างหน้ามีฝูงปลา กระโดดเต็มเลย ผมไปก่อนแล้วครับ เฮ้ยปลาเต็มเลยอะ ถึงป้อมวิชัยประสิทธิ์นี่ข้างหน้าเรา วันนี้เราจะผ่านสถานที่สำคัญเยอะแยะเลย อ่ะไปเลยครับ
อะไรครับลุย
ลุยครับ โยไทยนาวี Headquarter ครับ อยู่ข้างๆวัดอรุณเลยนี่ไป คุณครับ โอ้โห เส้นนี้ ผ่าน สถานที่เด็ดๆเยอะมาก จากมุมมอง ทางน้ำนะปกติเราจะปั่นจักรยานครับ วันนี้เราอุ้ยเฮ้ยพี่ไม้มันติดหางเสือว่ะ เนี่ย ไม้ถึง ราชนาวิกสภานะครับโหยเป็นอาคารสวยเลยครับ ตรงข้ามเป็นวัดพระแก้วโอ้โห สวยมาก ตอนนี้เรามาถึงกรมอู่ทหารเรือแล้ว ผ่านไปหนึ่งกิโลมั้ง เฮ้ย เป้าเรานี่สิบเจ็ดโลครับ ไปต่อ ทหารเรือ โอ้ ต่อด้วยวัดระฆังนะครับอันนี้ ฝั่งตรงข้ามเป็น นี่มันท่าช้างทำใหม่สวยมากเลย ระฆังแล้วครับ มี รูปปั้น ของพ่อโตอยู่นะครับ สวยมาก วันนี้เราก็เคยปั่นจักรยานมากัน โอ้มุมนี้สวยเหมือนกันเนาะ ไปครับพันนก ก่อน ข้างๆกับศรีราช อ่า วันนี้เรามาทางน้ำครับ ครับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะเนี่ยใต้เนี่ยพี่ ตรงข้ามเป็นธรรมศาสตร์ University โอ้โห เฮ้ย ใช้ได้นะ อ่าตรงนี้น้ำเริ่มสะอาดแล้วครับ นี่วิชิตตัวเล็กอ่ะ ผมตัวใหญ่อ่ะ โห มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้ตรงนี้สวยนะ ตรงนี้อยู่ตรงสวน สาธารณะ ศิริราชครับสถานีรถไฟธนบุรีเฮ้ยโหมีรถไฟจำลองด้วย กำลังเข้าสู่ คลองบางกอกน้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะย้ายฝั่งดีกว่าใช่ไหม ย้ายฝั่งขวาพี่ นี่ครับด้านซ้ายเป็นโรงพยาบาลศิริราชข้างหน้า ก็จะเป็นสะพานอรุณอมรินทร์ เส้นนี้เราก็เคยปั่นมานะแต่เป็นเรียบ เรียบคลองอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดา เป็นพิพิธภัณฑ์ เรือพระราชพิธีนะครับก็จะเป็นท่าเรือของ เรือพระที่นั่งนะครับ ของ พระมหากษัตริย์ ในงานพิธีต่างๆนี่ครับเรือจอดอยู่นี่ครับ สวย และด้านซ้ายเป็น ยังเป็น ศิริราชอยู่นะครับ ผ่าน อดุลอมรินทร์ โอ้ ด้านซ้ายมือก็ เป็นสถานีรถจักรธนบุรีนะครับที่เราเคยปั่นจักรยานมาเหมือนกัน วันนี้เรามาทางเรือโอ้โหดูดิ มุมมองใหม่ เปิดมุมมองใหม่ ของ หน้าเราเป็น โรงรถจักรธนบุรีครับโอ้โหเห็นไหม ตรงนี้แหละ ประวัติศาสตร์โกโบริ ไหน วัดในโรง ไม่เคยมาวัดนี้เลย ก็วนมาถึงคลองชักพระแล้วตอนนี้ mission ต่อไปว่า เราจะมาลุ้นดูว่าเราจะผ่านประตูน้ำ เพื่อไปทะลุได้ยังไงเราก็ไม่รู้กติกาว่า ประตูน้ำเขาเปิดยังไงด้วยนะ สิ่งที่ห่วงก็คือจะไปยังไง หรือว่า ต้องส่งสัญญาณแล้วเขาจะเปิดประตูให้เรา หรือว่าเราต้อง ไม่แน่ใจเลย ลองดูครับไปใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ยังวนอยู่ใน แถวแถวฝั่งธนอยู่ครับ นี่แหละครับ ตรงนี้เป็นที่เขาซ้อมเรือใช่ไหมครับ เอาแล้วครับ ไฮไลท์อยู่ตอนนี้แหละ พี่จะเปิดประตูน้ำให้ ฮะ เอ้ย เอาแล้วครับ ไม่ใช่ตกตรงนี้เลยนะยุ่งเลย ฮะ อ๋อเรือหางยาวออก
ได้ครับได้ครับ
ให้ใครนะพี่นะ
ไม่เคยมาพี่ รู้ว่าต้องแบก
ใช่ เข้าไปรอข้างในพี่ เฮ้ย โหยผมว่าตรงนี้เด็ด เฮ้ยโหเจ๋งว่ะ คีโอติน ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เกาะก่อน เขาก็ ปล่อยน้ำให้แน่นตรงนี้เลยให้ล้นเราก็ลอยขึ้น โอ้เฮ้ยตรงนี้มันไฮไลท์ว่ะพี่ เฮ้ย ปรับ ปรับน้ำ ข้างในกับข้างนอกให้เท่ากันนะ เข้าใจว่าข้างนอกน้ำมันสูงกว่านี้นะ กำลังปรับอยู่ครับ ปรับปุ๊บเขาก็จะเปิดตอนนี้น้ำลดลงมาเยอะเลยเมื่อกี้เรายัง อยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ
ประมาณสองฟุตเลยเนี่ย
ลดลงไปเยอะเลยอะ เอาแล้วครับ อันนี้เขาจะเปิดแล้ว เฮ้ยผมได้ยิน ตรงนี้ใช้เวลาหน่อยนะ ต้องถ่ายให้เก็บรายละเอียด
เร่ง speed
เฮ้ยกดไม่ทันแล้ว
ไม่เร่ง
ฮะ
ให้เลเร่ง
อ๋อให้เรเร่งได้ได้
นี่ครับมาในโซนจูราสสิก เรากำลังจะเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์
เนี่ยแล้วผมผ่านด่านนี้ได้ผมผมผมโล่งแล้วเพราะเนี่ยผมกลัวเข้าตรงนี้ไม่ได้นะทริปเราก็ ประตูสวรรค์เปิดแล้ว คราวนี้เรา กำลัง ลอด อ่ะไปเลยครับ ขอบคุณครับ
เล่นเล่นน้ำตกไหม
ไม่เอาครับ ไปแล้วครับ อ้าว ด่านหนึ่งเราผ่านมาแล้วครับ คลองชักพระ คราวนี้ก็ถิ่นเราแล้วเรา
ตรงนี้มันเก็บรถเก็บขยะแล้วด้วย
ก็ใช่ใช่ครับ นี่นะครับ คลองนี้ก็จะเป็นคลองชักพระนะตรงยาว นะครับเราผ่านมาตอนนี้ประมาณหกกิโลแล้วครับ เป้าเราสิบเจ็ด อ่ะไปต่อครับ ตลาดน้ำสองคลอง วัดตลิ่งชัน ท่าเรือตลิ่งชันครับ ตลาดน้ำตลิ่งชัน ข้างบนเป็นทางรถไฟ เอาแล้วครับแถวนี้เราชำนาญแล้ว เราปั่นมาบ่อย ไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่วัดช่างเหล็กแล้ว นี่ครับ ที่เรามาปั่นจักรยานข้ามข้างบนเนี้ยบ่อยๆ
ดีครับคุณยาย นี่เลยสะพานนี้เลย
อันนี้แหละ ที่แก๊ง ไหลแก๊งข้ามมาเนี่ยสแกนธนบุรี อี พี จักรยานเนี่ยวันนี้เรามาสแกนธนบุรี อี พี ซับบอร์ดสวัสดีครับ จากวัดอรุณ ที่เราปั่นจักรยานมา วัดป่าเชิงเลนครับ อีกมุมหนึ่ง เป็นวัด กรรมฐาน วัดวัดที่สำหรับพระปฏิบัติ นั่งสมาธิ ดูดิ ป่ายังดิบอยู่เลยอะ ไม่น่าเชื่อเลย ของเริ่มเล็กลงเรื่อยๆฮะ ตอนนี้จะสิบโลแล้วครับ เฮ้ยเราทำเวลาใช้ได้นะ สิบโลใช้เวลาไปเฮ้ยโหสองชั่วโมง สะพานพานนก กาญจนาภิเษกพอดีเลยครับ นี่ไง เส้นนี้ ไกลแล้วจะครบ ผ่านมาตอนนี้สิบ สิบโลแล้ว นี่ครับ ไฮไลท์ก็จะเป็น จักรยานปั่นไฟ นี่ปั่นน้ำปั่นน้ำ แล้วก็ จุด checkpoint ณตลิ่งชันคลองชักพระ มีคนตกปลา ไป มาถึง ตลาดน้ำคลองบางหลวงครับ ก็ เป็นอาคาร บ้านโบราณเขาเรียกว่า บ้านศิลปินใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่แล้วบ้านศิลปินนี่
เดี๋ยวเราจะไปต่อละไม่ไหวแล้วต้องไปชาร์จแบตแล้วหิว
อ่า save ได้ครับ
เฮ้ยเหลือมาแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ยปลา เราเข้าสู่ ใกล้ๆกับวัด ปากน้ำภาษีเจริญแล้วครับ นี่นะครับ เขาเรียกเรียกวัดประดู่ฉิมพี อ๋อ ปกติ ปกติวัดนี้เรา จะเอาจักรยานมาจอดตรงนี้นี่ มาแล้ว สวัสดีครับ ฝนตก เอาละ เราจอดตรงนี้ดีกว่าพี่ ตอนนี้เราถึง วัดปากน้ำภาษีเจริญแล้ว มุมนี้สวยสุดๆ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นวัง วังคลองบางหลวงนะ อันนี้มหาลัย บ้านสมเด็จ
มุมนี้ก็อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้
เนี่ย
เขาไม่เคยเห็นรูปตัวเอง
เอาเลย ใกล้ถึง เป้าหมายเราแล้วครับ ตอนนี้เราวนมายังอยู่ในคลองบางกอกใหญ่อยู่นะ แล้วก็ กำลังจะลอด สะพานเจริญพาดนะ ข้างบนเป็นถนนอิสรภาพเนี่ยใกล้บ้านละ สบายใจละ ข้างหน้านู่น เป็น วัดหงส์รัตนาราม โอเค เดี๋ยวเราจะไปพักแถวแถววัดหงส์แล้วกัน รอเช็คประตูน้ำว่าเปิดหรือเปล่า ภาพรวมก็ ดูแล้วคลองบางกอกน้อย สะอาดกว่าคลองบางกอกใหญ่นะ เพราะว่า คลองบางกอกใหญ่น่าจะ อยู่ในชุมชนมากกว่านะ บางอย่างมันก็ ไหลลงมาในคลองได้ ก็จริงๆก็ต้อง ช่วยกันนะครับ ไม่มีทางเก็บหมดหรอก ถ้าพวกเรา ไม่มีการ จัดเก็บขยะให้เป็นที่เรียบร้อยนะ เข้าใจว่ามันปัญหา ที่มันจัดการยากมากนะ แต่ก็ค่อยๆค่อยๆไปทำขึ้นเรื่อยๆมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปดูใกล้ละ โอเคโอเค อ่าใกล้แล้วร้อนจีเลยตอนนี้อากาศ เชิญครับอย่าชนผมนะครับ
ร้อน
ตอนนี้เราจะถึงเส้นชัยแล้วครับ ระยะวันนี้ สิบเจ็ดจุดห้า โอ้ยผมเปิดซิง นี่ครับพี่อุ๊ด
แดดก่อนหลบแดดก่อนไม่ไหว
พาทัวร์ เดี๋ยวรอประตูน้ำเปิดแล้วจะครบแล้วครับ นี่ไปได้เลยใช่ไหมพี่ เอาแล้ว ครบรอบแล้ว ปรับระดับน้ำแล้วครับ น้ำนอกกำลังจะเข้ามาสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละ ไฮไลท์ไฮไลท์ ประสบการณ์ BCR Travel นะครับมา อี พี พิเศษ Scanthonburi by SUPBoard วันนี้เกือบสิบแปดโลอะ หิวข้าวแล้วเนี่ย ประตูกำลังเปิดครับข้างหน้าเป็นเจ้าพระยา เราจะถึงจุดหมายละ จุดหมายเราก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงแล้วถึงแล้ว ฮะ มีคนร้องนอกด้วยครับ เฮ้ยพึ่งดิ พี่ เดี๋ยวหาเนื้อท่อนท่อนท่อนหัวเนี่ย ถึงแล้ว ขวานะพี่ โอ้ เอาถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ สวัสดีครับ กลับแล้ว รอบหนึ่งแล้ว ขึ้นตรงเรือต่อพี่นะ อ้าวตอนนี้ เรากลับมา แล้ว สำเร็จครับ mission เรา โคตรมันเลยอ่ะ จริงๆนะถ้า ออกเช้าวันนี้หน่อยจะไม่ร้อนมากแต่วันนี้พูดถึงอากาศก็ไม่ร้อนนะ เฮีย รูปวันรูป ตรงนี้ไง เข้ามาแล้ว เส้นชัยเรา